รู้ไหมแค่เดินออกกำลังกายวันละนิดอาจทำให้เลือดของเราเองดีขึ้นได้ เดินออกกำลังกายเบาๆทำให้เลือดเราสูบฉีดดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่เป็นโลหิตจางหรือพาหะธาลัสซีเมีย ที่มีปัญหาการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี หรือออกซิเจนไปเลี้ยงไม่ทั่วร่างกาย และการเดินก็จะช่วยทำให้กระตุ้นการทำงานของหัวใจและปอด ช่วยให้เม็ดเลือดแดงส่งออกซิเจนได้ดีขึ้น ลดการเหนื่อยล้าของร่างกาย และช่วยเรื่องอารมณ์ ความเครียด และการนอนหลับของเราเองด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีผลต่อการฟื้นตัวของระบบเลือดโดยตรง การเดิน 20-30 นาทีต่อวันทำให้ระบบเลือดของเราดีขึ้น และทำให้ร่างกายเราไม่ล้าเกินไป เลือดจะดีไม่จำเป็นต้องวิ่ง บางครั้งแค่เดินเบาๆก็พอ เพราะการเดินวันละนิดในทุกๆวันเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีของเราเองได้แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ เซฟ แชร์ให้กับคนที่ยังกลัวในการเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยนะครับ และถ้าอยากฟื้นฟูด้วยวิตามินแบบตรงจุด อย่าลืมมาฟื้นฟูโลหิตจางธาลัสซีเมียกับการ์ดกันนะครับ